สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมอยู่สวนลำไยนะครับ เจียงม่วนนะครับ เป็นสวนของป้อเฒ่านะครับ ป้อเฒ่าแม่เฒ่านะครับ ก็วันนี้เก็บลำไยวันแรกนะครับ โอ้โห วันนี้ลูกดกขนาดเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้เก็บลำไยมาละ ได้สองกระสอบอยู่นะครับ มาลุ้นราคาเหมือนกันว่าปีนี้ลำไยจะราคาเต้าใดนะครับ นี่ฮะ ก่ำลังเก็บตะกี้เนี่ยครับทุกคน นะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับ เนี่ยฮะ นะ ตอนนี้ได้สองแก่นละนะครับ นะ นี่ โห ดูลำไย แต่ละเก๊าครับ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ลูกดกขนาด ทุกคนลองดูครับ ป๊าดโธ่ เอาล่ะ มันดกขนาดนะเนี่ย ดกแต๊ๆ เนี่ยนะครับ ปี๋นี้เขาว่าเกือบกู้ตี้เลยนะ ดกมาก แต่สวนของป้อเฒ่าเนี่ยนะครับ ของเจ๊ม่วนเนี่ย ดกกู้ปี๋ เปิ้นดูแลดีครับ ดูแลดี อยู่ปี๋นี้ซ้ำฮ้ายครับเนาะ ดกขนาดเลย เดี๋ยวปาไปดูครับ มันดก มันเยอะขนาดไหนฮะทุกคน เนี่ย เยอะมากๆ ครับ เอาละ แก่นใหญ่ๆ ทั้งนั้น เอาละ เอาละ ลูกเหมาะๆ ขนาดเลยเหรอ โอ้โห พอต้นเหรอ ฮะ เต็มเก๊า เต็มเก๊าครับ นี่ อันนี้คือลำไยอำเภอเจียงม่วน จังหวัดพะเยานะครับ ลูกก็จะประมาณนี้นะ มาดู โอ้โห เขาเหรอ แต่ละต้นแต่ละเก๊าครับ นี่ เยอะมันเยอะเหรอ แก่นใหญ่ๆ ทั้งนั้น เอาละ ติดนักครับปี๋นี้ นักแต๊ๆ เนี่ย แต่ละเก๊าแต่ละก๋อ นี่ลำไยเจียงม่วนครับ เป๋นลำไยตี้ ปี๋นี้คือดกแต๊ๆ ผ่อกะ ใหญ่บ่ใหญ่อะ ดกขนาดอะทุกคนครับ นี่นะ วันนี้เปิ้น สวนนี่เปิ้นดูแลดีครับ เพราะหญ้าเนี่ย ใครนี่เลย เอาละ เต็มต่อเต็มจ่ออะ นี่ที่นี่มีประมาณ 8 ไร่นะครับ 8 ไร่นะครับ 8 ไร่ อ๋อ ต้นนี้ โอ้โห นะครับ ใหญ่แต๊ๆ ของเรา ใหญ่ขนาด นักขนาดเลยนะครับ นี่นะ นี่คือลำไยอำเภอเจียงม่วน จังหวัดพะเยาครับ จังหวัดอื่นเป๋นไดพ่องครับ ผมว่าน่าจะเยอะปอๆ กั๋นนะครับ นี่ วันนี้อากาศมันมืดๆ ครับ เอาละ มันบ่ใจ้ธรรมดานะ มันนักขนาดเลยเนี่ย เอา ราคาปีนี้ก็เอาเรื่องพ่องครับ เนี่ย กู้ก๋อครับทุกคนครับ เยอะกู้ก๋อ นัก เอาต้นนี้ก็ <laughs> เอาละ ดู เอาละ ต้องไม้ก้ำนะครับ บ่ก้ำบ่ได้เลยครับ นี่ฮะ อ๋อ ลูกแต่ลูกก็ต้องไม้ก้ำครับ นี่ก็เลยปาทุกคนมาแอ่วสวนลำไยนะครับ ในอำเภอเจียงม่วน จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศหื้อนะครับ อัปเดตแล้วกั๋น วันนี้เก็บลำไยวันแรกนะครับ แล้วก็จะเป๋นแบบไหน ราคาเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นแหมกำนะครับ เลยก็เลยให้มาถ่ายสวนของป้อเฒ่าหื้อดูนะครับ แล้วบางคนก็ถามซื้อเหมือนกั๋น ยังไงก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาถามก็ได้ครับ คอมเมนต์มาถามได้ เดี๋ยวผมจะปรึกษากับป้อเฒ่าแม่เฒ่ากำว่า เฮาจะขายยังไงดีนะฮะ หรือว่าขายส่งดีก่อ บ่เกยส่งเลยนะครับ ถ้าส่งเป๋นครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็ต้องดูว่าขายยังไงนะครับ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับ เจอ เตื้อหน้าจะไปตางไหนก็จะทำ ใครอยากถามหยังก็ขอติดต่อหยังก็บอกได้นะครับ ในคอมเมนต์นี้เลยนะครับ เอาลำไย ติดต่อลำไยกา ยังไงกา หรือคอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเค แค่นี้กั๋นนะครับ ลำไยเจียงม่วน จังหวัดพะเยาครับ จะประมาณนี้เลยครับทุกคน บัตเตอร์